หงุดหงิดง่าย ความจำไม่ค่อยดี ขี้หลงขี้ลืม ระบบขับถ่ายมีปัญหา ป่วยบ่อย อ่อนเพลีย หรือแม้แต่นอนไม่หลับ เพื่อนๆเคยมีอาการเหล่านี้กันหรือเปล่าคะ แต่ตัวเราเองก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราเครียดอะไร แต่รู้ไหมคะว่าอาการเหล่านั้นเนี่ยเป็นอาการที่บ่งบอกว่าเราอาจจะมีภาวะเครียดสะสมอยู่ก็ได้ แต่เราไม่รู้ตัว วันนี้ฟ้าเลยจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับค่าตัวชี้วัดค่าหนึ่ง ที่จะช่วยบอกเรื่องความเครียดให้พวกเราได้ค่ะ นั่นก็คือค่าที่เรียกว่า HRV สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Blue Zone Thailand นะคะ แล้วก็กลับมาพบกับหมอฟ้าค่ะ เช่นเคย สัปดาห์นี้ค่ะ เราจะมาทำความรู้จักกับค่าตัวชี้วัดที่ชื่อว่า HRV แน่นอนว่าไม่ใช่รุ่นของรถยนต์ Honda นะคะ แล้วก็ไม่ใช่เชื้อไวรัสต่างๆด้วยค่ะ ถึงแม้จะมีตัว H กับตัว V เหมือนกัน ค่า HRV เนี่ยมาจากภาษาอังกฤษนะคะ คือ Heart Rate Variability ค่ะ ถ้าแปลเป็นภาษาไทยนะคะ เอาใหม่ แปล ถ้าแปลเป็นภาษาไทยนะคะ ก็จะแปลว่าอัตราการแปรผันของการเต้นของหัวใจค่ะ ฟังแล้วเพื่อนๆงงไหมคะ ฟ้าฟังเองแล้วยังงงอยู่เลยค่ะ ก็แน่นอนว่าหลายๆคนฟังว่า HRV หรือว่าอัตราการแปรผันระหว่างอัตราการเต้นของหัวใจเนี่ยมันคืออะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกันค่ะ อันดับแรกเพื่อนๆต้องเข้าใจก่อนค่ะว่าในทุกๆอัตราการเต้นของหัวใจนะคะ เวลาเราฟังเสียงก็ลุบดุบลุบดุบใช่ไหมคะ ในอัตราการเต้นของหัวใจแต่ละครั้งค่ะ เราพบว่าความจริงแล้วเนี่ยหัวใจในแต่ละบีทเนี่ยของการเต้นเนี่ยเขาไม่ได้เต้นกันด้วยจังหวะที่มันเท่ากันเป๊ะๆค่ะ จะมีความแตกต่างเป็นหน่วย millisecond หรือว่ามิลลิวินาทีนะคะ ซึ่งอัตราความต่างเหล่านี้เนี่ยเป็นผลค่ะมาจากระบบประสาทที่ส่งผลต่ออัตราการเต้นของหัวใจ ระบบประสาทที่ว่าเนี่ยเราเรียกว่า Autonomic Nervous System หรือว่าระบบประสาทอัตโนมัตินะคะ ซึ่งระบบประสาทอัตโนมัติเนี้ยแบ่งเป็นสองตัวค่ะ ตัวหนึ่งเราเรียกว่า Sympathetic อีกตัวหนึ่งเป็นระบบที่เราเรียกว่า Parasympathetic ค่ะ โดยระบบ Sympathetic เนี่ยมักจะใช้ในกรณีที่เรากำลังจะต้องสู้หรือว่าหนีที่เราเรียกว่า fight or flight นั่นเองนะคะ ในขณะที่ระบบ Parasympathetic คือระบบที่ทำให้ระบบของร่างกายเนี่ยพอพ้นจากภาวะ fight or flight ไปแล้วเนี่ยอัตราการเต้นหัวใจลดลง เส้นเลือดผ่อนคลายลงกลับมาอยู่ในอัตราที่ปกติค่ะ ซึ่งการทำงานของระบบประสาทอัตโนมัติทั้ง Sympathetic และ Parasympathetic เนี่ยนะคะต้องมีความสมดุลกันค่ะ และเราก็พบว่าถ้าเกิดว่าระบบประสาทอัตโนมัติทั้งสองระบบนี้ทำงานได้ดีค่ะ อัตราการแปรผันหรือว่าไอ้ตัว variability ระหว่าง heart rate เนี่ยก็จะมีค่อนข้างสูงค่ะ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าร่างกายของเราเนี่ยพร้อมที่จะปรับตัวกับสิ่งที่เข้ามาท้าทายหรือว่าทำให้เกิดความเครียดนั่นเองค่ะ ทีนี้บางคนก็ถามอีกว่า เอ๊ะ แล้วไอ้ตัว HRV เนี่ยมันเหมือนกับการเต้นของหัวใจที่ผิดจังหวะไหม เราพบว่าถ้าเกิดว่าอัตราการเต้นระหว่างบีดนะคะ มากกว่า ศู ศูนย์จุดหนึ่งสอง วินาทีขึ้นไป อันนั้นเราถึงจะเรียกว่าเป็น arrhythmia หรือว่าหัวใจเต้นผิดจังหวะค่ะ เพราะฉะนั้น HRV เนี่ยเป็นภาวะการเปลี่ยนแปลงระหว่าง beat การเต้นของหัวใจเนี่ยพบได้ในคนปกติค่ะ ซึ่ง range นะคะ หรือว่าระยะเนี่ยคร่าวๆโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยก็เป็นได้ตั้งแต่ ยี่สิบ millisecond แล้วก็เจอสูงถึง สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย millisecond ได้เลยค่ะ ทีนี้กลับมาถึงว่าค่า HRV อันนี้เนี่ยมันจะบอกถึงภาวะสุขภาพยังไงบ้าง ถ้าเป็นในทางการแพทย์เลยนะคะ กับคุณหมอของโรคหัวใจเนี่ยท่านก็พบมาตั้งนานแล้วค่ะว่าเวลาที่คนไข้เนี่ยมีปัญหา เช่นมีความเสี่ยงที่จะเป็นหัวใจเต้นผิดจังหวะ เขาจะมีการติดเครื่องนะคะ วัดเอ่อการเต้นของหัวใจเป็นวัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจเนี่ยติดเอาไว้ที่ตัวเลย ติดเป็นวันเลยเราเรียกว่า Holter นะคะ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยท่านก็จะเอาค่า HRV เนี่ยมาดูแล้วก็ทำนายได้ค่ะ ในถึงเรื่องโอกาสที่จะมีปัญหาในเรื่องของหัวใจเต้นผิดจังหวะ หรือว่าพวก arrhythmia หรือแม้แต่เอาไว้ดูเขาเรียกว่าพยากรณ์ของโรคหัวใจบางโรค เช่นหลังการที่ฟื้นตัวจากการมีเรื่องของหัวใจล้มเหลว หรือว่าหลังการผ่าตัดหลอดเลือดหัวใจเป็นต้นค่ะ ทีนี้ในทาง well-being ค่ะ หรือในทางสุขภาวะเนี่ย เราก็พบว่าอะในเมื่อ HRV เนี่ยมีผลมาจากการทำงานของระบบประสาทอัตโนมัติที่มันเกี่ยวกับเรื่องการปรับตัวของร่างกายต่อความเครียดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความเครียดทางกายที่เราเรียกว่า physical stress หรือว่าความเครียดทางอารมณ์ที่เราเรียกว่า mental stress เนี่ยเขาก็เลยพบว่าอุ๊ยพอตามไปดูเนี่ยในระยะยาวเนี่ยพบว่าอัตราการแปรผันของไอ้ตัวการเต้นของหัวใจหรือ HRV เนี่ยเนี่ยก็เป็นตัวที่บ่งบอกถึงภาวะความพร้อมของร่างกายค่ะ ที่จะรับการท้าทายใหม่ๆต่างๆ รวมไปถึงบอกถึงว่าร่างกายของเราตอนเนี้ยโอ้โห under stress อยู่มากน้อยแค่ไหน ถ้าเราเนี่ย under stress มาก ร่างกายไม่สามารถที่จะเขาเรียกว่าตอบรับการท้าทายจากการออกกำลังกายจากความเครียดในที่ทำงานต่างๆได้ดีเนี่ยอัตราของตัวค่า HRV เนี่ยค่ะก็จะค่อนข้างต่ำ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายอยู่ในสภาวะที่โอ้โหพร้อมมากเลยที่จะรับความท้าทายต่างๆเนี่ยค่า HRV ก็จะค่อนไปทางสูงค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยในของสาย well-being เนี่ยก็จะเห็นว่ามีคนพูดถึง HRV มากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะในกลุ่มนักกีฬาค่ะ เพราะเราพบว่าค่า HRV เนี่ยเป็นตัวที่ช่วยบอกภาวะเรื่อง overtrain ให้กับในกลุ่มนักกีฬาได้ค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆพอจะจำได้นะคะ ในคลิปแรกๆเลยตอนที่ฟ้าเปิดช่องมาเนี่ยเรามีการพูดถึงเรื่อง load กับ capacity อยู่ค่ะ เพราะว่าการออกกำลังกาย การวางแผนออกกำลังกายของเราเนี่ยในแต่ละวันเนี่ยเราอาจจะมีความสามารถในการที่จะเขาเรียกว่าเพิ่มน้ำหนักหรือว่าเพิ่ม intensity ได้ไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับ capacity ของเราในวันนั้นๆ ซึ่งแน่นอนค่ะค่า HRV เนี่ยเป็นค่าหนึ่งที่ถูกนำมาใช้ ซึ่งในเครื่อง smart device ต่างๆเนี่ยอาจจะมีการแปลออกมาเป็นผลค่าที่บางอย่างเขาก็เรียกว่า recovery score เราฟื้นตัวได้ดีแค่ไหน บาง Smart Device ก็จะมีการแปลผลออกมาเป็น readiness score หรือว่าความพร้อมในการทำกิจกรรมต่างๆในวันนั้นๆ หรือแม้แต่ใหม่ๆ ก็จะมีค่าที่เรียกว่า resilience score คือให้ดูว่าเรามีความสามารถในการรับการท้าทายเนี่ยมากน้อยแค่ไหนค่ะ ทีนี้กลับมาค่ะ ว่าเอ๊ะ และไอ้พวก smart device เกี่ยวกับ well-being เหล่านี้เขาวัดจากอะไร เพราะว่า heart rate variability เนี่ย ถ้าเป็นโดย standard เลยเขาก็วัดจากอัตราการเต้นของหัวใจใช่ไหมคะ แต่ว่า smart device ต่างๆ อย่างที่ฟ้าใส่อยู่ Oura Ring Apple Watch Polar Band หรือว่า Whoop เนี่ยนะคะ พวกนี้ไม่ได้วัดอัตราเป็น heart rate โดยตรง แต่วัดเป็นจาก pulse rate ค่ะ ถ้าเราไปดูด้านหลังไม่ว่าจะเป็นตัว Oura Ring นะคะ เราก็จะเห็นว่ามีเซ็นเซอร์อยู่ข้างหลังที่ส่งแสงออกมา Apple Watch ก็เช่นกันนะคะ หรือว่าแม้แต่ Polar หรือว่า Whoop ก็จะเห็นเหมือนกันหมดค่ะ ก็จะเป็นตัวที่เขาเรียกว่าเป็น Photo Sensor ที่ส่งแสงออกมา พวกนี้เป็นการวัดดูอัตราการเต้นของชีพจร เขาก็เลยเรียกว่า พี พี จี หรือว่า Photo Plethysmography ค่ะ ซึ่งเอาไว้ดู volume ของเลือดที่เซ็นเซอร์เขาจับได้เนี่ยในแต่ละ beat มันก็เลยคำนวณได้ว่า อ๋อ อัตราการเต้นของชีพจรเนี่ยเป็นเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วพวก wearable device ต่างๆ เหล่านี้จะเรียกว่าเป็นวัด HRV ซะทีเดียวเนี่ย นักวิจัยบางท่านก็บอกว่าคงไม่ใช่เป๊ะๆ แต่ว่าเป็นการวัด pulse rate variability มากกว่า แล้วก็มีคนไปทำงานวิจัยแล้วก็รีวิวค่ะ แล้วก็พบว่าตัว device เนี่ยที่มีการทำงานวิจัย แล้วก็วัดความแม่นยำมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็น Apple Watch นะคะ ตัว Oura ตัว Polar ตัว Whoop หรือว่าแม้แต่ตัว Garmin เนี่ย ค่า พี อาร์ วี ที่ที่วัดออกมาได้มีความแม่นยำเป็นที่น่าเชื่อถือได้ค่ะ ทางนี้คำว่าน่าเชื่อถือได้ในที่นี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าให้เราดูค่าของ HRV เนี่ยแล้วไปเทียบกับเพื่อน เช่น ฟ้าจะมีเพื่อนที่ค่า HRV ได้ สี่สิบ ฟ้า HRV เนี่ยอาจจะได้ สามสิบห้า มันไม่ได้หมายความว่า สามสิบห้า หรือว่า สี่สิบ คนไหนดีกว่าของใครค่ะ การดูค่าเหล่านี้ใน well-being จากตัว wearable device ต่างๆ เราแนะนำให้ดูเป็นเทรนด์นะคะ ดูเป็นเทรนด์ว่าขาตัว HRV ของเราเนี่ยมันเป็นขาขึ้นหรือว่าขาลง ถ้าเป็นขาขึ้นเนี่ยแสดงว่าแนวโน้ม recovery process ต่างๆของเรา การทำงานของระบบประสาทอัตโนมัติของเราเนี่ยเริ่มรับความท้าทายได้มากขึ้นเรื่อยๆ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามค่า HRV ของเราเนี่ยมันเป็นขาลง แสดงว่าช่วงนั้นเนี่ยมีบางอย่างที่ stress ร่างกายของเราอยู่ค่ะ โรคที่เราเจอบ่อยๆนะคะ ที่พบว่ามีผลทำให้ค่า HRV ต่ำได้อันดับแรกเลย อย่างที่บอกไปตอนต้นเรื่อง overtrain ค่ะ พักไม่พอ อันดับที่สอง ภาวะน้ำตาลตกค่ะ นั้นยิ่งก็อาจจะสัมพันธ์กับ overtrain เช่นออกกำลังกายเยอะ แต่ว่า nutrition ไม่พอ หรือแม้แต่ timing ของการกินอาหารใกล้กับเวลานอนเกินไป อาจจะทำให้น้ำตาลตกตอนนอน ก็มีผลทำให้ HRV ต่ำได้ค่ะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็พบว่าค่า HRV ที่มีเทรนด์ที่เริ่มจะต่ำลง สัมพันธ์กับอุบัติการณ์ของการปวดศีรษะของไมเกรนอีกด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าไอ้ค่าจากพวก wearable device ต่างๆ เหล่านี้มันมีความแม่นไหมก็ต้องบอกว่ามีความแม่นในระดับหนึ่งนะคะ แต่ข้อเสียก็คือเนื่องจากอุปกรณ์เหล่านี้มักจะออกโมดูลใหม่ๆ มาเรื่อยๆเนี่ยเพราะฉะนั้นความท้าทายก็คือคงต้องมีการทำ validation ค่ะ ใน wearable device ต่างๆ เหล่านี้เป็นเขาเรียกว่าต่อเนื่องแล้วก็สม่ำเสมอนะคะ ส่วนณปัจจุบันถ้าใครมีใส่ตัว Apple Watch อยู่ Oura Ring อยู่หรือว่า Whoop อยู่หรือว่า Garmin อยู่เนี่ยสามารถลองเปิดดูค่าในโหมดที่เกี่ยวกับ recovery หรือว่า readiness score เนี่ยได้เลย แม้แต่ Apple Watch เนี่ยก็มีนะคะ แต่ว่าต้องไปดูในโหมดของ Health แล้วก็เป็น All Data ก็จะมีค่า HRV อยู่ ทีนี้ความต่างนิดนึงค่ะ คือตัวที่จะบอก recovery score หรือ readiness score ของเราได้ค่อนข้างดี ส่วนใหญ่ก็จะเป็น Garmin นะคะ เป็น Oura Ring แล้วก็เป็นตัว Whoop ค่ะ ที่เขาทำเอ่อเขาเรียก algorithm มาสำหรับวัดเรื่อง recovery score โดยเฉพาะ ในขณะที่ Apple Watch เนี่ย HRV ที่วัดมาเนี่ยไม่ได้ดีไซน์มาสำหรับวัดเกี่ยวกับเรื่อง readiness score ค่ะ แต่วิธีการวัดจะมีความแตกต่างกันอยู่บ้างค่ะ Apple Watch เนี่ยจริงๆเขาวัดเนี่ยเฉลี่ยตลอดทั้งวัน แต่ว่าวัดทีหนึ่งแค่ หนึ่ง นาที ซึ่งค่อนข้างสั้นเกินไปค่ะ ในขณะที่ Oura Ring แล้วก็ตัว Whoop เนี่ยหรือว่าแม้แต่ Garmin ถ้าใส่นอนเนี่ยเขาพบว่าจะวัดทุกๆ ห้า นาทีตลอดการนอนของเรา เพราะฉะนั้นก็จะทำให้เห็นเทรนด์ที่เกี่ยวกับเรื่อง recovery หรือว่า readiness score เนี่ยได้ค่อนข้างดีกว่า เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆเนี่ยใส่ device ต่างๆ เหล่านี้นะคะ หรือว่าแม้แต่ว่าไม่เคยใส่แต่สงสัยว่าเอ๊ะตัวเองจะมีภาวะเครียดโดยไม่รู้ตัวหรือเปล่า นอกจากการใช้ mindfulness หรือว่าเรื่องสติเข้ามาช่วยแล้วเนี่ย ฟ้าพบว่าการใช้ wearable device ต่างๆ เหล่านี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ดีเลยค่ะ ที่เป็นตัวช่วย feedback แล้วว่า เอ้ย จริงๆ ตอนนี้ร่างกายเราอาจจะกำลัง under stress อยู่ เราจะได้รีบดูแลตัวเองได้ทันท่วงทีก่อนที่จะป่วยหนักไปนะคะ อย่าลืมนะคะว่าในเรื่องการจัดการความเครียดเนี่ยเป็น pillar ที่สำคัญอันนึงเลยค่ะ ในการที่จะมีเขาเรียกว่าคุณภาพชีวิตที่ดีแบบยืนยาวเขาเรียกว่ามีความสุขแล้วก็อายุยืนค่ะ ตามคอนเซปต์ของ Lifestyle Medicine และ Longevity Medicine ด้วยเพราะฉะนั้นฟ้าก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ยังไงก็ลองกลับไปดูค่า HRV ของตัวเองกันค่ะ